กระบะปีใหม่ไมล์น้อยมากนะคะ ราคาเนี่ยประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ สามแสน บาท ชุดแต่งพิเศษด้วยนะคะ ราคานั้นเร้าใจแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel นะ ที่นี่ที่อุบลราชธานีนะคะ คลิปนี้ค่ะ น้องเบนพิเศษมากๆเลยนะ เพราะว่ามาพร้อมกับกระบะปีใหม่ไมล์น้อยมากนะคะ กระบะปีใหม่ไมล์น้อย ราคาเนี่ยประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ สามแสน บาท ยังไม่พอนะคะ ยังได้ชุดแต่งพิเศษด้วยนะคะ พบกับคันนี้เลยนะคะ NISSAN NAVARA NP สามร้อย King Cab สองจุดห้า อี นะคะ Black Edition รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ ก็เป็นโฉมหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา ราคานั้นเร้าใจแน่นอนนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าคันนี้ รุ่นของเขาก็คือตัว Black Edition นั่นเอง ชุดแต่ง Black Edition แท้จากโรงงานนะคะ กระจังหน้าเห็นไหมคะ กระจังหน้าเนี่ยจะตกแต่งด้วยสีดำเงาเป็น No Black นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ข้อดีนะคะของ แอล อี ดี ก็คือ หนึ่งเลยนะคะ อายุการใช้งานที่ทนทานให้ความสว่างที่ชัดเจน แล้วก็กินไฟน้อยมากๆเลยนะคะ แต่คันนี้จะมีความพิเศษตรงนี้เลยนะคะ นี่ตรงแถบนี้นะคะจะมีสีส้มแซมมาด้วยนะ สีส้มก็คือทำให้ลุคของเขาเนี่ยนอกเหนือจากจะเป็นสีแดงและสีดำที่มันดูเข้มดูเท่พอมันปนสีส้มมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ลุคดูอาจจะหวานนิดนึงนี่ <laughs> เผื่อแบบหน้าฝนแล้วใครที่แบบเอยอยากเปลี่ยนรถสักคันนึงอย่างเงี้ยแต่อยากได้กระบะปีใหม่ๆหน่อยน้องเบนขอราคาที่มัน save ได้นะ ขอเป็นแบบเกียร์ธรรมดาก็ได้ไม่จำเป็นต้องเกียร์ออโต้นะคะ ราคาเขาจะได้ save ลง ฉะนั้นต้องดูไลฟ์นี้ให้จบเลยนะคะ มาเดี๋ยวน้องเบนพาดูนะคะ คันนี้ยังใหม่มากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบ เพิ่งใช้งานมาแค่ สาม ปีนะคะ และที่สำคัญนี่เขาเป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซล ประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ นี่น้องเบนพับเสาอากาศไว้นะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนนะคะ ตรงนี้ก็คือยื่นได้นะคะ เสาอากาศแต่ว่าไม่อยากแกะออกมาให้ดูเฉยๆนะ นี่นะคะ เขาเรียกว่าคิ้วกันศาสตร์เนี่ยมีมาให้ครบเลยนะคะ ทุกอย่างก็คือชุดแต่งที่ทุกท่านเห็นบนรถคันนี้นะคะ ออกจากโรงงานหมด ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อชุดแต่งต่างๆ นานาเนาะ แต่ว่าทีนี้ต่อไปเดี๋ยวน้องเบนจะพาชมในส่วนของด้านในนะคะ นี่กุญแจก็เป็นแบบ smart keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ ปึ๊บ มาเรามาชมหนึ่งจุดที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์สุดของรถคันนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ทุกท่านได้ยินเสียงของเครื่องยนต์กันชัดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไมค์จ่อเลย เป็นยังไงบ้างคะ เสียงเครื่องยนต์ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย และนี่เลยนะคะ ความพิเศษของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสาม กิโลนะคะ เน้นย้ำนะคะ เป็นไมล์แท้นะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ ที่นี่การันตีไมล์แท้แน่นอนนะคะ วิ่งมาน้อยมาก ไม่รู้ว่าออกมาขับหรือออกมาจอดนะ แต่ละคนใช้รถไม่เหมือนกัน ฉะนั้นคันนี้วิ่งมาน้อยมากนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงเกือบ สามแสน บาท ฉะนั้นคุณได้รถคันนี้เหมือนได้รถใหม่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทั้งสองด้านเลยนะคะ แอร์พัดลมทุกอย่างเป็นแบบ manual นะนะคะ ตรงนี้ปรับได้ตามระดับที่ต้องการเลย วิทยุจอพวกเครื่องเสียงก็มีมาครบครันนะคะ เป็นเกียร์แบบไหนน้องเบนอย่างที่น้องเบนเกริ่นไปแล้วลำดับแรกนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะอืมโอเค เดี๋ยวพาชมในส่วนของรอบนอกตัวรถ ภายในเนี่ยของเขาก็คือเป็นสเปคเดิมๆของโรงงานเลยนะคะ เป็นเบาะหนัง King Cab แคปเปิดได้กว้าง ปึ๊บ ตรงนี้จะเป็นหนัง ตรงนี้ก็เป็นหนัง เป็นสเปคของเขาเลย ออกจากโรงงาน ตัดด้วยโทนสีส้มนะคะ คันนี้ สภาพด้านในนั้นสวยสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะ ทุกคน ดูสิ ด้านบนคือสะอาด อย่างที่บอกคือรถมันวิ่งมาน้อย ใช้งานมาน้อย นี่ ด้านท้ายของตัวรถ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นกล้องมองหลังนะ อ๋อ อีกหนึ่งอย่างที่น้องเบนจะให้ดู เดี๋ยว อ้อมไปดูฝั่งนู้นก็ได้ ในส่วนของกล้องมองหลัง จะบอกว่านิสสันเนี่ยให้กล้องมาไม่กักพิกเซลมากเลย ทำไมถึงบอกว่าไม่กักพิกเซล เพราะว่ากล้องนั้นชัดมากๆเลยนะ ชัดแบบชัดมากๆ เหมือนชัดแบบเหมือนบางแบรนด์อ่ะ มันจะยังเป็นภาพแบบแตกๆมัวๆอยู่ แต่คันนี้คือชัดมากๆเลย กล้องมองหลังอยู่ตรงนี้ นี่ไฟท้ายสวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้คือรอบนอกตัวรถนะ ที่สำคัญดูสิคะ ล้อแม็กของเขานั้นสวยมากๆ ตัดกับสีรถ ตัดกับสีรถแบบสวยแบบว้าวเลยนะ และที่สำคัญเนี่ยนะคะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงาน ยางเดิมจากโรงงาน สภาพก็อย่างที่เห็นเลย ใช้ได้อีกยาวๆนานๆนะคะ บันไดข้างก็ตกแต่งมาได้ด้วยความสวยงามจริงๆ อ่ะ นั่งเลย เดี๋ยวน้องเบนพาไปดูกล้องถอย บางคนบอกโอ้น้องเบนจอมันเล็กจังเลย จอนี่มันเป็นยังไง มันใช้ได้ไหม <laughs> ใช้ได้ เป็นจอจากโรงงานเลยนะคะ นิสสัน อ่ะ เดี๋ยวน้องเบนใส่เกียร์ถอย ถ้าเป็นนิสสันต้องกดดูสิคะ ชัดมาก คือชัดแบบชัดมาก ไม่รู้ว่าสีจะสดไปไหน ฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะ ใครที่แบบว่า เอ้ย รถกระบะ พี่กลัวว่าเวลาถอย มันจะคันนี้มีออปชันเสริมในเรื่องของความปลอดภัยนั่นก็คือกล้องมองหลัง อีกหนึ่งอย่างสำคัญมาก เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง ผู้หญิงตัวเล็กเหมือนน้องเบนนี่ก็คือยกได้สบายๆ เพราะว่ายกทุกวัน <laughs> นี่ มาดูห้องเครื่องของเขาเลยนะคะ ไม้จะอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็อึ๊บลงมา เรียกได้ว่าเป็นรถสวยเดิม เดิมมากๆ เดิม หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคันนี้ ทั้งๆที่เป็นรถสีแดง แต่สวยเดิมมาก นี่ คือทุกอย่างนะคะ สวยเดิมจริงๆ น็อตเดิมไม่เคยขยับเลยนะคะคันนี้ ก็อย่างที่บอกเนาะ มันวิ่งมาแค่หมื่นกว่ากิโลนะคะทุกคน ชึบ อ่ะ ขออนุญาตปิดเสียงดังนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรปล่อยลงไปเลยนะ คันนี้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเดี๋ยวน้องเบนสรุปสรุปให้ฟังเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ หนึ่งแหละ คุณได้รถปีใหม่ ไมล์น้อยแค่ หมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะคะ สอง เป็นรถสวยเดิม สวยเดิม พันเปอร์เซ็นต์ น็อตตัวเดียวก็ไม่เคยขยับ สาม นะคะ คันนี้ คันนี้ต้องบอกว่าได้ชุดแต่ง Black Edition แท้จากโรงงานเลยนะคะ นี่ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะ หรือกำลังมองหาคันนี้อยู่ วันนี้เอามาฝากกันกับราคาที่ว้าวมากๆนะคะ วันนี้ราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นราคาที่ไม่ใช่ขนาดนี้นะ แต่วันนี้น้องเบนจะโปรโมชั่น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เงื่อนไขในการออกรถนั้นก็ง่ายมากๆเลย จะจัดเต็มฟรีดาวก็ได้ จะเลือกรับดอกเบี้ยถูกมากๆ เริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า ก็ได้ หรือ จะผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ยเลย เริ่มต้นแค่ หกพันสามร้อย บาทนะคะ ฉะนั้นใครชอบเงื่อนไขแบบไหนนะคะ มาคุยกัน เอกสารในการออกรถไม่ยุ่งยาก เครดิตดี เอกสารครบอนุมัติภายในวัน อาชีพไหนก็ออกรถ เพิ่งเริ่มทำงานแค่หนึ่งเดือนขอแค่มีเครดิตออกได้เลยนะคะ ใครสนใจนะ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้ของน้องเบนสามารถแอดไลน์ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ คันนี้สวยมากๆเลย ใครสนใจรีบทักมารีบโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์ที่น้องเบนฝากไว้นั้นสามารถเซฟและแอดไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว ใครที่ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ